ชาวลัคนาราศีตุลและชาวลัคนาราศี กันนะครับ คุณลองย้อนหลังกลับไปดู นะครับ จะเห็นว่าช่วง สองสาม สัปดาห์หรือเดือนก่อนที่ผ่านมา ชะตาชีวิตของคุณนั้นไม่ได้มีความราบเรียบเอาซะเลย ไม่ราบเรียบยังไม่พอนะครับ ยังมีอุปสรรคปัญหาจุกจิกนานับประการ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของ การเงินการทองที่ไม่ค่อยลงตัวนัก อธิบายความเพิ่มเติมว่าดาวหลายๆดวงมันไปเดินในลักษณะที่ทำให้คุณ จะต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของความรัก ที่นอกจากไม่ลงตัวแล้ว หลายคนมีปัญหาจุกจิกยุ่งยาก นะครับ จะเดินหน้าก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ คนที่มีคู่อยู่ ก็มีปัญหา ในเรื่องของปัญหาความขัดแย้ง หรือบางคนก็เกี่ยวข้องกับบุคคลที่สาม แต่ว่านะครับเมื่อดาวมีการขยับย้าย ค่อยๆทยอยย้ายตรงเนี้ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพุธที่ย้ายเข้าเกษตราธิบดี ดาวศุกร์นะครับ ดาวอาทิตย์ และเดี๋ยวดาวเกตอีกดวงหนึ่งก็จะขยับย้าย เอาเป็นว่าชะตาจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจากเดิมแน่นอนนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ declare ก็หมายความว่าคุณจะ มีความรู้สึกถึง ปัญหาที่ลดน้อยลงหรือปัญหานั้นได้ถูกแก้ไข นะครับ หลายคนการเงินก็จะขยับกลับมาดีขึ้น หลายคนนะครับ เรื่องความรักก็จะมีการตัดสินใจที่ ดีนะครับ กับตัวของคุณเอง มีความสบายใจขึ้น นะครับ แล้วก็หลายๆคนที่เป็นสองลัคนาราศีนี้ ปัญหาจุกจิกในเรื่องการเงินจะได้รับการแก้ไข นะครับ ปัญหาจุกจิกเรื่องการเงินจะได้รับการแก้ไข แต่สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญเหลือเกินที่อยากจะบอกตรงนี้ นะครับ นั่นคือดาวพฤหัสที่ไปอยู่กับดาวมฤตยู ถามว่าส่งผลไหม กับสองลัคนานี้ส่งผลมาก นะครับคุณจำเป็นนะครับต้องอย่าตัดสินใจอะไรเองเพียงลำพัง ต้องมีพี่เลี้ยงต้องมีคนคอยช่วยแนะนำ นะครับแล้วคนนั้นก็จะเป็นคนที่คุณนับถือหรือไว้ใจได้จริงๆ จะทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้น เปลี่ยนแปลงดีขึ้น นะครับคนคนนั้นจะเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นคนที่คุณนับถือหรือเป็นใครก็แล้วแต่ นะครับเขาควรจะเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะที่ดูแล้วน่านับถือนะครับใบหน้าอิ่มเอิบ นะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ มีชื่อเสียง นะครับดีในงานหรือในแวดวงสังคมที่คุณรู้จักผมบอกไว้ประมาณนี้ด้วยอิทธิพลของดาวทั้งหมด ตามรอบวงโคจรของดวงดาวนะครับแบบฉบับของซินแสหมิง ก็ย้ำว่าเมื่อดาวขยับย้ายนะครับชาวลัคนาราศีตุลและกันจะขยับดีขึ้น แน่ๆนะครับดาวเริ่มทยอยย้ายแล้วล่ะนะก็ เอ่อเดี๋ยวดาวเกตหรือดาวเกตอีกดวงหนึ่งที่จะขยับย้ายอีกไม่กี่วันตรงนี้ ซินแสหมิงก็ขอให้ลัคนาราศีที่ผมได้เอ่ยมาทั้งหมดโชคดีและลัคนาราศีอื่นๆด้วยที่ติดตามกันด้วยดีเสมอมานะครับ วันนี้ซินแสหมิงไปก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะครับซินแสหมิงมีไปดูฮวงจุ้ยที่เวียดนาม มีโอกาสจะเก็บภาพสวยๆมาฝากนะสวัสดีนะครับ